ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่
คำเตือนช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้างถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับกดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับใครกดไลค์ขอให้เจอเนื้อคู่ขอให้มีความรักขอให้ร่ำรวย
อึก ท่าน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 รู้ตัวได้ยังไงกัน ข้าได้สังหารคนรักของเจ้าไปนะ และมันจะเป็นไปได้อย่างไรกันที่เจ้าจะไม่เกลียดข้า อึก <coughs> นี่เจ้าคิดจะลอบสังหารข้าด้วยแผ่นศิลามาตาที่แตกหักนี้อย่างนั้นสินะ อ้าอ้า ช่างไร้เดียงสาซะจริงๆ กูช้างเกอร์เจ้าทำสิ่งชั่วร้ายไว้มากมาย เจ้าเป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิต โลกใบนี้มันมีกฎแห่งกรรมอยู่ เจ้าจะต้องถูกลงโทษไม่ช้าก็เร็วแน่ๆ ข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าคนแบบข้าจะได้รับผลกรรมหรือไม่ แต่เพราะว่าการกระทำของเจ้า ผู้คนนับล้านในอาณาจักรเมคาที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไร พวกเขาเหล่านั้นจะต้องได้รับผลกรรมที่ตามมาอย่างแน่นอน เจ้าจะต้องเป็นคนบาป ข้าจะให้เจ้ามีชีวิตเหลืออยู่เพื่อได้เห็นวันนั้น ทุกๆคนจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ในเมื่อข้าสร้างปัญหาให้กับเจ้า เจ้าก็มาจัดการกับข้าสิ ทำไมเจ้าจะต้องไปจัดการกับผู้อื่นด้วย นั่นก็เพราะว่า ข้าคือไอ้เหลี่ยม ข้าไม่ใช่คนดี ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ <laughs> ไอ้เจ้าบ้านี่ มันคือปีศาจชัดๆ นี่ข้า ข้าได้ทำอะไรลงไป ไอ้กูช้างเกอร์เจ้า ไอ้สารเลว เจ้าจะต้องไม่ตายดี แม้ว่าข้าจะกลายเป็นผี ข้าก็จะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป ท่านรู้แผนการลอบสังหารของแม่นางชิงเย่ได้อย่างไรกัน ข้าไม่รู้แผนการลอบสังหารอะไรนั่นหรอก เอ๊ะ ไม่รู้งั้นเหรอ แล้วทำไมจู่ๆท่านถึงได้เอาตีนไปจัดหนักที่หน้าท้องของนางแบบนั้นกันล่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดขึ้นมา แบบนั้นมันจะไม่เกินไปหน่อยงั้นเหรอ ถ้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ก็ถือว่าเป็นดวงซวยของนางก็แล้วกัน นางจะไปทำอะไรข้าได้ เอิม นี่เขาไม่คิดจะรู้สึกผิดอะไรเลยสินะเนี่ย ฮะ ว่าอะไรนะ แม่นางชิงเย่ นางคิดจะลอบสังหารกูช้างเกออย่างนั้นเหรอ แล้วในตอนนี้พวกเรามีโอกาสเพียงแค่สามวันเท่านั้นที่เหลือเวลาอยู่เพื่อทำสนธิสัญญาเกี่ยวกับสันติภาพ บ้าเอ้ย นี่มันจะผิดแผนพวกเราไปหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ข้าก็นึกสงสัยอยู่แล้วว่าทำไมคนของอาณาจักรเมคาถึงได้ปล่อยวางความเกลียดชังและก็ความเครียดแค้นของพวกเขาไปได้ง่ายๆกลับกลายเป็นว่าพวกเขาได้วางแผนเรื่องนี้เอาไว้นี่เอง ในความคิดของข้านะพวกเราควรจะจับเจ้าแห่งอาณาจักรเมคาไว้และมอบเขาให้กับกูช้างเกอก่อนที่ความโกรธเกรี้ยวของกูช้างเกอจะมาเกี่ยวข้องกับพวกเรา บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยชิงเย่นางได้บอกกับข้าว่านางเต็มใจจะเสียสละตัวเองเพื่อประนีประนอมและเพื่อเอาใจกูช้างเกอเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรเมคาแต่ว่า นางกลับคิดแผนลอบสังหารกูช้างเกออย่างนั้นเหรอ แบบนี้แบบนี้อาณาจักรเมคาต้องจบสิ้นแน่แน่ ท่านปรมาจารย์สูงสุดแห่งขุนเขาทั้งเก้า ตอนนี้ท่านผู้นำแห่งอาณาจักรเมคาต้องการจะเข้าพบขอรับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคนอื่นพวกเรามีเวลาเพียงแค่สามวันภายในสามวันนี้พวกเราต้องหาสถานที่ถูกคุมขังของปรมาจารย์แห่งขุนเขาที่สองให้ได้ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเราแล้ว ท่านปรมาจารย์ขอรับสายลับที่ข้าส่งไปอยู่ในเมืองเทียนลู่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีเบาะแสบางอย่างมาแล้วขอรับ ฮะ สายลับงั้นเหรอ ข้าขอพูดตามตรงเลยนะขอรับท่านปรมาจารย์ในตอนที่ข้าหนีออกจากเมืองเทียนลู่กับเซียวหยางเพื่อตามหาท่านข้าได้ส่งสายลับของข้าเข้าไปในเมืองเทียนลู่บางส่วนแล้ว แบบนี้นี่เองการที่ท่านไม่ได้มาด้วยตั้งแต่แรกกลายเป็นว่าท่านเป็นคนจัดเตรียมทุกอย่างไว้สินะ พูดมาสิข้าหวังว่าเบาะแสของเจ้ามันจะมีประโยชน์ต่อข้านะ ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเทียนลู่มีความผันผวนกับการจัดรูปแบบค่ายกลเขตอาคมที่ละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าที่แห่งนั้นจะมีทหารยามที่ไม่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่ แต่แท้ที่จริงแล้วจะมีนักพจน์ที่ทรงพลังอำนาจมากมายคอยเฝ้าอยู่ด้วย นี่เจ้ากำลังจะบอกว่าเขตอาคมพวกนั้นถูกทำขึ้นโดยกูช้างเกอเพื่อปกปิดร่องรอยสินะ ใช่ข้าคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ นี่อาจจะเป็นกับดัก ศิษย์น้องเจ้าเป็นอะไรไป ข้าคิดว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราควรจะไปดู และด้วยความแข็งแกร่งของท่านปรมาจารย์สูงสุดแห่งเก้าขุนเขา ต่อให้ที่นั่นเป็นกับดักของกูช้างเกอจริงๆข้าคิดว่ากูช้างเกอก็ไม่สามารถหยุดท่านได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพี่สาวและก็อาจารย์ของข้าไม่ว่ามันจะอันตรายสักแค่ไหนข้าก็ต้องไปช่วยพวกเขา แต่ถ้าหากว่าเจ้ากลัวละก็ ศิษย์น้องนี่เจ้าพูดอะไรของเจ้ากันนะ ข้าเองก็เป็นสมาชิกของดินแดนเก้าขุนเขาเหมือนกัน และไม่ว่ายังไงข้าก็จะไปช่วยกับเจ้า ศิษย์พี่ ศิษย์น้อง เจ้าไม่ต้องพูดอะไรมาก พวกเราบุกน้ำลุยไฟด้วยกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นคืนพรุ่งนี้พวกเราจะไปดูที่นั่นก็แล้วกัน นายท่านขอรับถ้าหากว่าเหยื่อพวกนี้มันสำคัญทำไมพวกเราถึงไม่ใช้ตัวปลอมมาเป็นเหยื่อล่อล่ะขอรับ ไม่ได้หรอกถึงแม้ว่าตัวปลอมจะเหมือนจริงสักแค่ไหนแต่ว่าตาแก่นั้นไม่ใช่คนธรรมดา พวกเราไม่สามารถจับเขาได้หรอกนะถ้าหากว่าไม่มีตัวจริงอยู่ที่นี่ ขอรับ คุกใต้ดินนี้ถูกสร้างด้วยตาข่ายสวรรค์และโลกแถมยังมีเขตอาคมที่ทรงพลังอีกด้วย ใครก็ตามที่บุกเข้ามาที่แห่งนี้จะไม่มีโอกาสหลบหนีได้อย่างแน่นอนขอรับ และเรื่องคนที่เฝ้าล่ะให้ทุกคนจัดเตรียมหน้าที่ทุกอย่างแล้วหรือยัง ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ กูช้างเกอร์เจ้ามีทั้งพลังอำนาจมากมายอยู่แล้วทำไมเจ้าถึงอยากจะฆ่าพวกเราอยู่อีกทั่วทั้งแปดดินแดนรกร้างและสิบอาณาจักรไม่มีใครกล้าจะต่อต้านท่านแม้แต่คนเดียวเลยนะได้โปรดเถอะปล่อยข้ากับน้องชายของข้าไปเถอะนะ พอดีว่าคนแบบข้าเป็นพวกที่ชอบตัดรากถอนโคนทั้งหมดนะ หลังจากนั้นคืนวันต่อมา สถานที่แห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยรูปแบบค่ายกลที่แข็งแกร่ง ท่านปรมาจารย์แห่งขุนเขา แล้วผู้พิทักษ์เหล่านี้ พวกมันก็แค่มดปลวกเท่านั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่ามดปลวกอย่างนั้นเหรอ พวกเขาทั้งหมดนี่คือผู้ที่อยู่ในขั้นผู้โสสูงสุดเลยนะ ปรมาจารย์แห่งขุนเขาทั้งเก้าแข็งแกร่งจริงๆแต่ถึงแบบนั้นนายท่านของข้าจะต้องไม่มีทางพ่ายแพ้ นายน้อยกูช้างเกอ การลอบสังหารของชิงเย่พวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตระกูลของพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆพวกเราไม่เคยคิดจะต่อต้านเลยแม้แต่น้อยตระกูลของข้าเต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตระกูลของข้าจะขอเป็นข้ารับใช้แก่นายน้อยกูช้างเกอขอรับ ตัดสินใจได้ฉลาดดีนี่ เฮ้อ ในที่สุดก็กินเหยื่อแล้วจนได้สินะ ภายในคุกใต้ดิน อ้า อ้า เอ๊ะ นั่นมัน ท่านพี่ ท่านอาจารย์ รีบหน่อยนะ เดี๋ยวพวกมันรู้ตัวอาจจะเกิดปัญหาเอาได้ ขอรับขอรับ ทราบแล้ว ข้าจะรีบขอรับ สายสสายไปแล้วล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะอะอะไรนะ รีบหนี ไป เอ๊ะ เอ๊ะ ท่านบรรพบุรุษแห่งสายลม นี่เขาถูกถูกดูดพลังไปหมดแล้วหรือเนี่ย ไม่นะ พวกเราถูกหลอก ที่นี่คือกับดัก ท่านปรมาจารย์ ท่านปรมาจารย์ พวกเราโดนหลอก หืม นี่มัน พื้นที่ต้องห้ามงั้นเหรอ โอ้ ท่านปรมาจารย์สูงสุดแห่งขุนเขาทั้งเก้า ท่านนี้ช่างเป็นคนที่มีไหวพริบมากจริงๆ พวกเรารอคอยท่านมานานมากแล้ว เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเราทำอะไรอยู่ที่ไหน เป็นไปได้ไหมว่าสองคนนี้ที่อยู่กับข้า พวกเขาเป็นเบี้ยของเจ้าเหมือนกัน ท่านปรมาจารย์เจ้าแห่งขุนเขา เขาเป็นคนสังหารคนในครอบครัวของข้าจนหมด ข้าอยากจะสับเขาเป็นหมื่นหมื่นชิ้น ไม่ใช่ข้านะขอรับ ไม่ใช่ข้าแน่นอน ไอ้โง่เอ้ย ในเมื่อไม่ใช่เจ้า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นข้าสินะ <laughs> อ้อ ข้าช่างรู้สึกเกลียดขี้หน้าเจ้า ข้าอดทนกับนิสัยของเจ้ามานานมากแล้ว ถ้าข้าไม่กังวลเรื่องการทำลายแผนการของนายท่านของข้าล่ะก็ ข้าสังหารเจ้าไปนานแล้วล่ะ ศิษย์พี่บ้าบออะไรกัน แวะ จะอ้วก จะอ้วก เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้เจ้ากูตี้ ไอ้ชาติหมา เจ้า เจ้าทรยศดินแดนแห่งขุนเขาทั้งเก้า เออ มันเป็นความผิดพลาดของข้า แย่แล้ว ไอ้ ไอ้ตาแก่นี่ ท่านปรมาจารย์สูงสุดแห่งยอดเขาทั้งเก้า ท่านควรจะรู้ดีนะ ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันเป็นอย่างไร ที่นี่มีผู้ที่อยู่ในขั้นรู้แจ้งอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด ท่านอย่าได้คิดต่อต้านเลยดีกว่า เรื่องทุกอย่างมันจบลงแล้ว ท่านเจ้าแห่งขุนเขา ไอ้เจ้าทรยศนี้ ฆ่ามัน ฆ่ามันเลยขอรับ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ นี่มัน โอ้ ช่างโหดร้ายจริงๆเลยนะเนี่ย ทท่านเจ้าแห่งขุนเขา นี่ นี่ข้าเอง ข้า ข้าเสเซียวหยางขอรับ ท ทำไม ท ทำไม ข้าขอยืมเลือดพวกเจ้าสองพี่น้องก่อนก็แล้วกันนะ ท้ายที่สุดแล้วข้าซึ่งเป็นเพียงแค่ชายชรา คงจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาทั้งหมดด้วยมือสองข้างของข้าได้